สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและก็อยู่ต่างประเทศ มื้อนี้น้ำสิพาพี่น้องมาเบิ่งหลานชายเนาะเพิ่นรับเพิ่นมารับจ้างหยอดข้าวนาป้าพี่น้อง ราคาประมาณนี้ทุกคนว่าแพงไหมสองสองไร่ปลายๆเนาะถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณแบบว่าบ่ฮอดสองพันบาทนะ ถ้าเป็นเงินกีบก็ประมาณล้านล้านหนึ่งแสนกีบเนาะทุกคนเนาะ ก็คือก่อนที่สิหยอดข้าวอะพี่น้องเราก็จะคาดก่อนเนาะก็คือมีมีคาดกับหยอดนี่แหละ แต่ว่าไถปรับหน้าดินแม่นมื้อวานนี้คุณป้าเพิ่นจ้างรถฟอร์ดเนาะพันสองมาก็ให้เขาเจ้ามาปรับหน้าดินให้นี่พี่น้อง หลังจากนั้นก็จ้างหลานชายมาเนาะมาคาดให้ดินหน้าดินเพียงแล้วก็หยอดข้าวเนาะทุกคนเนาะพี่น้องถูกหรือแพงคอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟังหน่อยเด้อเดี๋ยวบรรยากาศสิเป็นใดไปเบิ่งชมกันเนาะทุกคน งัวงัวอิหยังนี่คือตัวใหญ่แท้ป้างัวลาวหรืองัวไทยคือตัวใหญ่แท้นี่นะงัวพันธุ์ป้าป้าพี่น้อง ตัวใหญ่ขนาดเลยโอ้งัวขุนมันก็จะเอิ้นมึงเนี่ยป้าอันนี้เป็นเป็นนาป้าเด้อพี่น้องเด้อป้าคนนี้หั้นเพิ่นเคยมีสามีเป็นคนไทยเนาะพี่น้อง มีลูกด้วยกันคนหนึ่งเด้อนี่ความลับนะ อย่าเว้าดังเด้อพี่น้องจักหน่อยเพิ่นสิหายหัวแต่กี้หั้นเพิ่นเฮ็ดนานี่เพิ่นจะจ้างพวกสนามนี่แหละเนาะตอนนั้นสนามสนามยังน้อยเพิ่นก็จ้างมาดำคนหนึ่งห้าหกสิบพันกีบ โอ้ตอนนั้นก็ถือว่าหลายแล้วค่ะเป็นเงินไทยก็ร้อยกว่าบาทเนาะโอ้เราคิดว่าจะหยอดแล้วแล้วเราอ้าวมาบ่ทันซ้ำโอ้ยทุกคนเรายัง เรายังมาทันนะคะทุกคนเครื่องหยอดข้าวที่มาแต่ประเทศไทยเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าเนาะเครื่องหยอดข้าวเป็นของนำเข้าจากประเทศไทยเด้อพี่น้องเบิ่งสัญลักษณ์เด้อบ่ฮู้ว่ากาหยังคือกันแต่ว่าเพิ่นเขียนเป็นภาษาไทยนะคะ ขอความระวังในการใช้งานตรวจเช็คอุปกรณ์ในระหว่างการใช้งาน ไม่นำอุปกรณ์ไปใช้งานผิดประเภททำความสะอาดถังทุกครั้งเมื่อใช้งานว้ายนี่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 เครื่องหยอดข้าวของเราทุกคนเห็นไหมตรงนี้เราจะใส่ข้าวโอ้นี่นี่อิหยังหรอก รับประกันคุณภาพ คือแบบว่า อ่านจนไม่ออกแล้วทุกคนแต่ว่าเป็นภาษาไทยนะคะ นี่เป็นถังใส่ข้าวเนาะนี่พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้ออันนี้อันนี้เป็นถังใส่ข้าวแล้วเพิ่นก็สิมีข้าวนั้นมันก็จะไหลลงสิแม่นบ่พี่น้องก็ถมดินแหวงสิเนาะเป็นสองฝั่งเนาะคูทุกคน โอ้สนามอ่านออกเลยอะอิหยังก็กอง เครื่องหยอดข้าวเล็กนี่แหละ ถังคู่เพิ่นว่าเนาะ ตาตาเนี่ยทุกคนตาอะไรเนี่ยไม่รู้ ตา ตาอิหยังสักอย่างนี่แหละเนาะค่ะ นี่
สวย
ค่ะ
อุ้ยมางามแต่กล้องเขา กล้องมางามแต่กล้องนะ
กาดแน่ทายแต่มุมนั้นได้มาโซนมุมปะบ้านป่าแน่นี่ ห้าหลอดห้าหลอดมาห้าหลอดเข้าใจปะ จะหยอด
มันได้ปีนสิมาไข่มาห้ามหยอดให้อีก บักเงินมาเฮ็ดโลดเขาเจ้ามี เออเขาปลูกมักเชอรี่ใส่พร้อม
คุณป้าเป็นอะไรคือตัดสินใจเฮ็ดนาหยอดปีนี้นะ
โอ้ยค่าใส่ใจายมันหลาย
ค่าใช้จ่ายมันได้เด้อพี่น้อง ค่ะ
บัดพ้นก็ได้นี่แหล้วน้ำบ่ได้หงก็เครือได้นี่เนี่ย
อืม
มีแต่มาถ่วมมาถ่วมนะบ่เคยหงทะบิด
ปีที่อันแบบว่าแต่ละปีหั้นเราเราเราเฮ็ดหน้าหน้าดำเนาะป้านวล
อืม
ปีนี้เนี่ยตัดสินใจเพราะว่าประหยัดค่าใช้จ่ายพี่น้อง
ทบเครื่องพู้นแหล้ว
ทบครึ่งเด้อปกตินี่ค่าสมมุติว่าเฮ็ดหน้าดำนี่ประมาณสี่ห้าล้านเพิ่นมา
ประมาณ
สี่ห้าล้านกีบ
อันนี้เฮาก็เบิด เฮาก็เฮาก็เบิดเท่าเดิมมื้อวานนี่พันสองเนาะ
มื้อวานนี่
บางบางหำน่ะล้านเอ็ดล้านได้เลย
ปีนี้หั้นตัดสินใจเฮ็ดนาหยอดคือมื้อวานนี่จ้างรถฟอร์ดมาไถให้เบิดพันสองแล้วก็จ้าง
ข้างนอกข้างในเลย
ทั้งนอกทั้งในบ่
เออพันสองข้างนอกก่อน
หน้าทั้งไร่นอกก็มีเด้อพี่น้องแล้วก็แล้วก็อันแล้วก็จ้างจ้างร้านร้านชาย
นอกหัว ร้านชาย
ร้านร้านเท่าไหร่ปะ
ล้านเอ็ด
ร้านเอ็ดก็ประมาณพัน สองพันซะ
สองพันยังอีกร้อยเดียวไปยังอีก
สอง
ยังอีกแสนกีบหนึ่งสองพัน
แสนหนึ่งก็จะฮอดสองพันบาท
สองพันเนี่ย
แบบว่า
บัดสามพันแล้ว
ประหยัดค่าใช้จ่าย
สามพันปลายเลยแหละ
แล้วก็ แบบจะว่าได้ประดวนประหยัดเหือแห้งพร้อมบ่รู้ว่าใดแบบว่าเพิ่นบ่มีคนแหน่หั้นเดะ
ก็ก็ เออเฮากับบ่มีคน
เพิ่นบ่มีคนแบบว่าเพิ่นก็เป็นผู้หญิงคนเดียวจั่งซี้นะ
จักจิกก็ลูกกับเขาโรงเรียนเนาะ
ลูกก็เข้าโรงเรียนลูกคนหนึ่งก็แบบคล้ายๆว่าถ้าเฮ็ดนาดำก็สิแบบลำบากกว่านี้หลายเท่าหั้นนะ
ก็แม่นเลย
ก็เลยตัดสินใจนี่แหละจ้างหลานมาหยอด
ค่าลกกาก็แพง
มาหยอดข้าวให้ก็คือถ้าหยอดหยอดเทื่อเดียวแล้วมีแต่เราแบบรักษาหรือว่าดูแล รกหญ้ารกยุงใส่ปุ๋ยแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ
หน้าไก่น้ำแน่ก็สิบอก
นาไกลน้ำแหน่จั่วยามฝนเก้าสิบท่วมบ่ได้นาเพิ่นต่ำๆนะ
ท่วมเบิดท่วมมาหนทางคนน่ะ
ท่วมหนทางเด้อพี่น้องยามฝนน่ะเนาะค่ะ เปิดรับสมัครติปะนวลหนุ่มไทยเนาะ
<laughs>
<laughs> อายุอายุหกสิบซาค่ะวะ
เธอเอาเอา
ปะนวลแฟนเก่าอายุเท่าไหร่
เราเสียแล้วหกสิบปลาย
หกสิบปลาย
โอ้ยแต่พอกับลาทวีแล้วก็ หาสิ
เคยมีแฟนคนไทยเด้อพี่น้อง ตอนทำอีแต่หาสิบบัดนี้เอาแฟนคนใหม่กะเอาอยู่หกสิบหาซะแล้ววะเอามาเอามาแบบ
มาแต่งให้กินบ่
เอามาสองปีฉันจะเอามาอยู่น้ำสองปี
พอมันจะมาเฮียธนามันน่ะอุ้ยบ่
สร้าง
ความเฮ้ย
บ่แม่นสร้าง เพียงเกาะมันเพียงคนคนที่ว่าสิหยอดเขาน่ะมาแล้ว
อืม
สู้ชีวิต
กำลังจะกินข้าวอยู่
คนสู่ชีวิต
มามากินกิน
กินโลดมันสิได้หยอดจื้อไปเด้ออันนอนน่ะขาวสอบสีขาวโตนให้ใหญ่น่ะ
นู่นเดี๋ยวนู่นถูก
เจ้าของหน้าน่ะเพิ่นดีใจพี่น้อง
มะม่วงขายบ่ออกมะม่วงน่ะถือ
ก็เรียกว่า
เต็มตลาดเด้อมะม่วงน่ะ
เพศง่ายเพิ่นก็บ่พักเบิ่งแหน่
เรียนกับแกแต่มะม่วงมาหายแต่ละมื้อ
เพิ่นดีใจเด้แบบว่าสิได้หยอดเขาหน้าเพิ่นสิได้แล้ว เพิ่นขุดแจหน้าเอง เฮ็ดจั่งซี้หั้นอยู่บ้านเราแข็งแรงเด้อพี่น้อง ตากแดดตากลมอะแข็งแรงเดะ สิเที่ยงแล้วตอนนี้เนาะ ออกเหล็กลาว
มื้อนั้นนั้นบักคันเห็นงูทำขานี่เอาเลยงูน่ะนะ
คนที่ว่าสิหยอดข้าวเพิ่นกำลังกินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงพี่น้อง กินข้าวเที่ยงแล้วเพิ่นเพิ่นสิหยอด แซ่บบ่น้อกินข้าวนี่
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
เขาก็ลาบหมูเนี่ยเอา
ลาบหมูใหญ่
ลาบหมูก็ปิ้งซีนเนี่ย
ลาบหมูใหญ่บ่
เออลาบหมูมีขามีแทงนี่
นอนเขากินเขา
บอกห้าม มื้อนั้นบักคันเห็นงูในกกจำพอนั่นทำขานี่แหละ
ไม่เหี้ย
เด้อมันมันออกหาสามสองหา
แซ่บบ่น้อ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
รู้ก็แซ่บเนี่ยกินข้าวตรงไห้ตรงหน้าป่ะ
จำมาแน่
จำเลย
อืมจำแล้วจำแล้ว
บอกอยู่ บอก หยอดให้ยายก่อนข่าวสิบเอ็ดให้เธอ
เขาชีวิตเดิมขังนี่นะ
มาเออหยอดสิบเอ็ดก่อน สอบน้อยเลย
โอ้ยเส้นนั่นคือแข็งแรงแต่เด้เนาะ
ยังมีบุหรี่เลย หามบ่ได้หาม
ได้เวลาแล้วพี่น้อง เนี่ยหยอดข้าวของไทยหรือของลาวไอ้เส้น
นี่เด้อนี่เด้อหมดมาขี่แล้วก็มาหอให้ได้
ยอกสู่ได้สวรรค์นี่แหละ
อะไรเนี่ย
บ่ไอ้เส้น
ฮะ
เครื่องหยอดข้าวของลาวหรือของไทย
นั่นแหละของเราดิ
บ่ฮัม ของลาวหรือของไทย
ของไทยของไทย
ของไทยบ่
ของไทยบ่แม่นของลาวบ่ ของลาวเขามีอยู่บ่เครื่องหยอดข้าวนะ
โอ้ก็มีเลยไม่สีเขียวบ่ครับ
มีอยู่บ่ของ
ของเรา
มีมีอยู่บ่เครื่องหยอดข้าวลาวนะ
มีเลย
เว้าไปบ่เคยเห็นนะ
ต้องสีเขียวนี่
ไทยนี่ ต้องซื้อไทยนี่
ต้องซื้อไทยเนาะ
โอ้ยเนี่ยติดเอาอะไรดอกเนี่ย
โอ้โหจักของยังบ่จัก
บ่จักของบ่จักของไผบ่จักของลาวหรือของไทย มันมีแต่ภาษาไทยก็แสดงว่าของไทยแต่ว่า
เออคือของ
ของไทยหั้นแหละของลาวคือบ่เคยเห็นน่ะเจ้นมีบ่ ว่า
ลาวผลิตอยู่บ่
ลาวผลิตได้ซั่นบ่เว้าไป ลาวเฮ็ดบ่ได้เฮาว่าคันคันเฮาย้านเวียดนามพุ่นบ่จักเฮ็ดได้นะ
ไปน้ำเขา
บ่มีดอกลาวผลิตเองนะโอ้ย
มันของลาวเนี่ย
ลาวผลิตบ่เป็นนะ
ลาวเฮ้มันก็เฮ็ดเป็นคือกันดิ
เป็นมันเฮ็ดเป็นอยู่ มีของลาวของจีนของไทย
บัดนี้ขายซิว่าโอ้ยบ่เคยใส่ของลาวเฮ็ดเลยซะเจ้าขายของไทยเด้ซะอ้าย
โอ้ยมันก็สิคือกันแหล้วเขาก็นำแบบเดียวเนาะ
ลาวเขาก็เฮ็ดเป็นคือกัน
เครื่องปั่นข้าวก็มียังลาวเขาก็ยังเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองได้บ่เดี๋ยวนะ
เออเฮ็ดเองเด้
เป็นของไทยบ่
พวกพวกคิดติดรถไถเนี่ยเขาเฮ็ดเอง
พ่อเดี๋ยวจะเสงไว้หนึ่งเด้อ
ฮะ
อีกไว้หนึ่ง
มีว่าน้อยก็ดอกเถอะ
พอพอพอ
เพิ่นก็สิได้มา
สองไห้หนึ่ง
เอาแบบดำมาเป็นไรจ้ะ
อู้คือเอาน้อยแท้หำ ใช้หลายอยู่นะ
โอ้มันมันจะได้ถ่ายเอาคือเก่า พอมันลงให้มันเปลี่ยนเป็นเขางั้น
เออ เพราะว่าเพิ่นเออเขาคนละ สายพันธุ์
พอพอพอ
เพิ่นสิเอาใส่ทางไร่เทิงนี่ก่อนนี่สองไร่น้อย ของอันสิบเอ็ดกับเขาหยังหรอกเพิ่นสิใส่คนละสายพันธุ์หั้นนะ
ทำงาน
เขางานอยู่อยู่ไร่ลุ่มเขาเทิงนี่ไร่สิบเอ็ด
ของมันเตี้ย
ไปถอดศอกหนึ่ง
นี่
อันนี้ไปใส่นอกพ่อหน่อย
อืม
ได้เงินหลายเนาะหาแต่รับจ้างนี่
ฮะ
ได้เงินหลายเนาะ
นี่มันทำได้ไร
หาแต่รับจ้าง
บ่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 ได้ดอก
สองไร่ประมาณล้านปลายเด้อพี่น้องล้านหนึ่งแสนล้านสองแสน
เพิ่งเพิ่งขาดได้มันหยอด
บ่ได้แม่นหยอดอย่างเดียวได้ขาดแพงบ่
มันเรื่องไม่หรอก เรื่องไม่ยังเราก็ไร
รับจ้างหยอดข้าว สองไร่
สองไรปลาย
สองไร่ปลายเท่าไหร่คะ
ล้านเอ็ด
ล้านเอ็ดเป็นเงินไทยประมาณสองพัน สองพันนี่แหละบ่ฮอด
พันปลาย
แบบว่าอีกอีกอันประมาณห้าสิบ
พันปลาย
พันปลายพันเก้า พันเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่แหละพี่น้อง พร้อมลุยจ้า ซ้ายซ้ายซ้ายอันนั้นของแท้ รับจ้างหยอดข้าวฝั่งลาวนะคะสองไร่พันเก้า ร้อย ประมาณเจ็ดแปดสิบบาทนี่แหละพี่น้องบ่ฮอดสองพันสำเนาะ สองไร่นะคะแพงบ่บ่ได้หยอดอย่างเดียวได้ขาดนำ ไปซ้ายไปซ้ายหาไปซ้าย
ฮะ ไปห้ามน้ำก่อน
เจ้าของนาน่ะบ่ได้อยู่เลยพี่น้องดีใจเนาะ นาสิแล้วแล้วเด้หยอดได้ก็แล้วแล้วเพิ่นก็ดี ถ้าแต่ฝนตกลงมาข้าวเกิดบัดนี้ ใส่ปุ๋ย บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่แดดปานใด ไม่แดด แดดไม่แรงเท่าไหร่นะคะ คันแดดเด้อโอ้บ่ให้เว้าพี่น้องเอ้ยความร้อน พี่น้องรับจ้างอั่น หยอดข้าวนี่พี่น้องว่าแพงบ่ สองร้อยปลายล้านล้านล้านหนึ่งแสน บ่ฮอดสองพันบาทซ้ำเนาะเป็นเงินไทยก็ดี หยอดก็สิวนไปวนมานี่แหละพี่น้องให้มันทั่วเนาะ ให้ทั่วไร่นาเลย เดินต้องแบบว่า เดินตลอดหั้นนะว่าซั่นซะก็สิเมื่อยแหน่เมื่อยย่างหั้นแหละ หยอดนี่ก็ ดีเดะพี่น้อง สนามก็ว่าไคกว่าบ้านอยู่เดะที่ว่าดินมันฝัง ข้าวมัน เม็ด เม็ดข้าวมันฝังลงใต้ดินเลยเดะ แต่ว่าบ่ทันแล้วง่ายดอกพี่น้องเอ้ยพู้นแหละย้านห้าหกโมงแลงพู้นแหละเนาะตอนนี้ก็บ่ายตอนนี้สิบสองโมงครึ่งคือว่าเที่ยงครึ่งเนาะทุกคนเนาะ ก็คลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็พามาเบิ่งหลาน มารับจ้างหยอดข้าวเนาะทุกคนเนาะ สองไร่นะคะ สองไร่ปลายราคาจ้างก็บ่ฮอดสองพันบาทเนาะพี่น้อง บ่ได้แบบว่าบ่ได้หยอดอย่างเดียวเดะคาดก่อนเพราะว่าเมื่อวานนี้ป้าเพิ่นจ้างรถฟอร์ดมาไถ ตีนให้แล้วก็มื้อนี้ก็มาคาดคาดแล้วก็ มาหยอดข้าวต่อเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ค่าน้ำมันก็ หลายเติบเด้อพี่น้องน้ำมันย้านประมาณสองสามแสนพู้นเดะที่เหลือก็เป็นค่าแรงเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวน้ำก็ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อ ขอบคุณทุกคนเนาะที่เข้ามาชมเบิ่งคลิปเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้แหน่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สบายดีเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ ป้าข่อยเราบ่ดีใจพี่น้องเอ้ยหน้าคนสิแล้วพุ่นน่ะ บ่ได้พักผ่อนเลย ไปวนไปวนมาจั่งซี้ได้พี่น้อง หยอดให้ทั่วๆเนาะคันหยอดบ่ทั่วเดี๋ยวข้าวสิเกิดมาบ่บ่งามเนาะ ห่างๆก็บ่งามเด้อพี่น้อง